พระสังกัจจายน์เป็นใคร ทำไมถึงอ้วน สวัสดีค่ะอยู่จาก Channel Point of View ค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนในประเทศไทยเนี่ยเมื่อพูดถึงพระพุทธรูปน่าจะมีภาพในหัวเป็นภาพเดียวกันใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นภาพของประติมากรรมที่สร้างเสมือนพระพุทธเจ้า แล้วก็จะมีรูปทรงที่ค่อนข้างงดงามตรงตามพุทธลักษณะใช่ไหมคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ภาพในหัวของแต่ละคนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปบ้างเล็ก ๆ น้อย ๆ นะคะ ตามยุคสมัยว่าแบบยุคสมัยนี้ศิลปะเป็นแบบนี้ยุคสมัยนั้นศิลปะเป็นแบบนั้น สุโขทัยเป็นแบบนี้อยุธยาเป็นแบบนั้น อิทธิพลขอมเป็นแบบนู้น แต่เอาจริง ๆ ภาพเนี่ยแทบจะเหมือนกันหมดค่ะ ก็คือเป็นประติมากรรมรูปที่พยายามทำให้เหมือนพระพุทธเจ้า ดังนั้นก็จะมีพุทธลักษณะที่งดงาม รูปทรงองค์เอวอะไรต่างๆ ต้องมาใช่ไหมคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อเราพูดถึงพระพุทธรูปเนี่ยจะมีพระพุทธรูปแบบพิเศษอยู่แบบหนึ่งนะคะ ที่หน้าตาไม่คล้ายกับพระพุทธรูปที่เราคุ้นเคยกันเลย ก็คือพระพุทธรูปลักษณะนี้นะคะ จะมีลักษณะที่อ้วนค่ะ คืออ้วนท้วนสมบูรณ์นะ เรียกได้ว่าพุงนี่ออกมาเป็นพุงเลยทีเดียว ฟังมาถึงตรงนี้หลาย ๆ คนน่าจะออกแล้วนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีค่ะ ว่าวิวกำลังพูดถึงพระสังกัจจายน์นั่นเอง วันนี้นะคะวิวรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับพระสังกัจจายน์มามากมายให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ ตั้งแต่ว่าท่านเป็นใครทำไมท่านถึงอ้วน และท่านมีความสำคัญยังไงนะคะ ดังนั้นรอฟังกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องราวที่วิวนำมาเล่าเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ ดังนั้นสิ่งที่วิวกำลังจะเล่าต่อไปนี้คือเล่าตามความเชื่อนะทุกคนว่าชาวพุทธนิกายนี้เชื่อแบบนี้ ชาวพุทธนิกายนี้เชื่อแบบนี้ ดังนั้นก็เลยปรากฏร่องรอยแบบนี้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ อ้างอิงจะอยู่ด้านล่างค่ะเผื่อใครอยากไปศึกษาเพิ่มเติมก็หาอ่านได้เลยนะคะสำหรับตอนนี้พร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ พูดถึงพระสังกัจจายน์เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์ค่ะซึ่งหลายๆคนเนี่ยนิยมบูชาท่านกันมากๆเลยเพราะเชื่อว่าเวลาบูชาท่านแล้วเนี่ยนะคะจะได้รับโชคลาภจะได้รับความอุดมสมบูรณ์จะร่ำรวยจะมีทรัพย์มากประมาณนี้ค่ะบางคนก็บอกว่าบูชาท่านแล้วได้ดีด้านการศึกษาบางคนก็บอกว่าบูชาด้านความงามด้านความรักนะคะอย่างไรก็ตามเราไม่ได้จะมาพูดถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรของท่านในด้านนั้นค่ะเราจะมาฟังกันว่าท่านเป็นใครมาจากไหนนะคะคือต้องบอกว่าเรื่องราวของพระสังกัจจายน์เนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวที่คนที่อาศัยบริเวณประเทศไทยเนี่ยนิยมนับถือท่านมานานมากๆแล้วค่ะเรียกได้ว่านานย้อนกลับไปไกลถึงสมัยพวกทวาราวดีอะไรแถวนั้นเลยนะเพราะว่าที่ผ่านมาการขุดค้นทางโบราณคดีต่างๆนะคะก็จะเจอรูปเคารพของพระสังกัจจายน์เนี่ยเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นที่เจดีย์จุลประโทนของนครปฐมที่เมืองโบราณคูบัวสมัยทวาราวดีหรือว่าที่ไหนต่างๆนะคะเพราะว่าก็บูชาเพื่อให้อุดมสมบูรณ์บูชาเพื่อให้ร่ำรวยสมัยโบราณความอุดมสมบูรณ์นี่เป็นสิ่งที่คนต้องการมากที่สุดใช่ไหมคะดังนั้นทำไมเราถึงจะไม่อยากบูชาท่านล่ะใช่ไหมดังนั้นก็ไม่แปลกเลยนะคะที่เราจะพบรูปเคารพของพระสังกัจจายน์เนี่ยเยอะมากๆๆๆๆๆเลยจริงๆค่ะส่วนคนที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเราก็น่าจะเคยเห็นท่านในวัดจีนบ้างใช่ไหมคะที่เป็นพระศีรษะโล้น อ้วนๆตัวใหญ่ๆเลยแล้วก็ใส่ผ้าแล้วเปิดตรงพุงไว้นะคะบางครั้งก็จะมีรูปเด็กนั่งอยู่เต็มไปหมดอะไรประมาณนี้ค่ะหรือในไทยเนี่ยปัจจุบันนี้เราก็พบท่านหลากหลายรูปแบบเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่ดังๆที่ตอนนี้แบบราคาพุ่งไปค่อนข้างสูงแล้วก็คือพระพุทธรูปที่ค่อนข้างอ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วนั่งปิดตาท่าอย่างนี้นะคะที่เขาเรียกกันว่าพระปิดตาพระปิดตาที่ประมูลกันแพงๆนั่นแหละค่ะนั่นก็คือหนึ่งในปางของพระสังกัจจายน์เช่นกันนะคะหรือในปางที่อาจจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะคะก็คือในปางที่ท่านเดินแล้วก็อุ้มบาตรค่ะและในปางที่เราน่าจะเห็นบ่อยที่สุดก็คือปางที่ท่านนั่งเหมือนนั่งสมาธินะแล้วก็เอามือเนี่ยวางไว้อยู่บนพุงนั่นเองค่ะทีนี้เอาจริงๆทุกคนน่าจะรู้จักชื่อพระสังกัจจายน์แหละแต่รู้กันไหมว่าจริงๆแล้วท่านไม่ได้ชื่อพระสังกัจจายน์คือจริงๆเนี่ยนะคะแม้ว่าเราจะนับถือท่านมานานแสนนานกันแล้วเนี่ยแต่ชื่อพระสังกัจจายน์เพิ่งมาไม่นานเลยค่ะสันนิษฐานว่าเพิ่งจะมาช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์เท่านั้นเองอะนึกสภาพว่านับถือกันมาตั้งแต่สมัยทวารวดีเพิ่งจะมาเปลี่ยนเป็นชื่อนี้ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะคะก็ต้องบอกว่าชื่อนี้ของท่านค่ะมีที่มาจากการขุดค้นวัดแห่งหนึ่งนะคะวัดแห่งนี้นะคะอยู่บริเวณฝั่งธนค่ะคือในสมัยรัชกาลที่1เนี่ยมีการขุดพื้นอุโบสถของวัดนี้นะคะทีนี้ขุดลงไปขุดขุดขุดจะไปปรับแต่งหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะขุดลงไปปรากฏว่าเจอของโบราณนะคะของโบราณที่เจอเนี่ยมีทั้งหมด2อย่างด้วยกันค่ะอย่างแรกก็คือรูปเคารพของพระองค์นี้นี่แหละพระสังกัจจายน์เนี่ยนะคะและอย่างที่2ก็คือหอยสังนั่นเองค่ะซึ่งคนโบราณเขาก็เชื่อกันอยู่แล้วนะว่าหอยสังเป็นของมงคลอะไรประมาณนี้ทีเนี้ยถามว่าจริงๆท่านชื่ออะไรท่านไม่ได้ชื่อพระสังกัจจายน์ค่ะท่านชื่อพระมหากัจจายนะนะคะทีเนี้ยพอ2อย่างนี้มาอยู่ด้วยกันปุ๊บคนก็เลยตั้งชื่อวัดค่ะประมาณว่าเจอวัดโบราณตั้งชื่อว่าอะไรดีนะวัดที่เราเจอสังกับเจอพระมหากัจจายนะสังกัจจายนะสังกัจจายนะสังกระจายค่ะคือเรียกว่าสังกระจายเลยทีเดียวนะคะทุกคนซึ่งวัดสังกระจายปัจจุบันนี้ยังมีอยู่นะคะและในวัดนี้ก็ยังมีรูปของพระมหากัจจายนะที่ค้นพบตอนนั้นอยู่นะคะทีเนี้ยชื่อวัดกลายมาเป็นชื่อท่านได้ยังไงก็ต้องบอกว่าคนก็พูดต่อๆกันเรื่อยๆค่ะประมาณว่าเฮ้ยวันนี้จะไปไหว้พระที่เจอที่วัดสังกระจายนะเราจะไปไหว้พระพุทธรูปที่วัดสังกระจายนะพระสังกระจายนะพระวัดสังกระจายพระสังกระจายพระสังกระจายพระสังกระจายสุดท้ายคำว่าสังกระจายก็เลยกลายเป็นชื่อท่านในที่สุดค่ะอ่ะทีนี้พูดถึงทุกอย่างรอบตัวท่านไปหมดแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่วิวยังไม่ได้เล่าเลยคือจริงๆแล้วพระมหากัจจายนะองค์เนี้ยที่เรากำลังพูดถึงท่านเป็นใครมาจากไหนและท่านมีความสำคัญยังไงนะคะก็ต้องบอกว่าเราต้องแบ่งความเชื่อออกไปก่อนเป็นความเชื่อทางอุตรนิกายทางมหายานทางอะไรต่างๆทางประเทศจีนนะคะแล้วก็ทางเถรวาทแบบประเทศไทยเรานะคะเริ่มจากแบบจีนก่อนค่ะเราเนี่ยคุ้นเคยกันดีกับภาพพระสังกัจจายน์แบบจีนที่วิวบอกใช่ไหมคะที่จะเป็นพระอ้วนๆหน้าตายิ้มแย้มอารมณ์ดีตลอดเวลาแล้วก็พระเศียรโล้นใช่ไหมแล้วก็มีผ้าคลุมอยู่บางครั้งก็จะถือถุงบางครั้งก็จะถือลูกท้อบางครั้งก็จะมีเด็กๆล้อมตัวอยู่ประมาณ5คนค่ะจะบอกว่าตามความเชื่อของจีนเนี่ยนะคะพระสังกัจจายน์หรือว่าพระมหากัจจายนะเนี่ยเขาเชื่อกันว่า คือพระศรีอริยเมตไตรหรือว่าพระศรีอานเนี่ยที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปนั่นเองค่ะซึ่งทางจีนเนี่ยนะคะเขาก็จะเรียกพระองค์นี้ว่ามีล่อฮุกมีเลอฝอมีเหล็กฮุกตามแต่สำเนียงว่าเป็นแต้จิ๋วเป็นจีนกลางเป็นอะไรต่างๆนะคะทีนี้เรื่องราวความเป็นมาของท่านตามแบบจีนเนี่ยก็มีทั้งหมด2ความเชื่อด้วยกันค่ะความเชื่อแรกเนี่ยนะคะพูดถึงหลวงจีนองค์หนึ่งในสมัยโฮ่เหลียงของจีนโบราณค่ะเขาเชื่อว่ามีหลวงจีนองค์หนึ่งเนี่ยนะคะชื่อว่าชี่ฉือค่ะเป็นหลวงจีนที่อ้วนๆรูปร่างแบบพระสังกัจจายน์นี่แหละค่ะไม่ใช่เรียกว่าแบบสิก็องค์เดียวกันนะแต่ว่าท่านเนี่ยจะเป็นหลวงจีนที่สติไม่ดีค่ะอย่างไรก็ตามนะคะท่านมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือดูดวงแม่นมากทุกคนดังนั้นคนเราชอบดูดวงอยู่แล้วค่ะประชาชนก็เลยนิยมมาให้ท่านดูดวงอะไรต่างๆให้นะคะจนกระทั่งในที่สุดค่ะเมื่อท่านกำลังจะมรณภาพเนี่ยท่านก็ให้เหมือนปริศนาธรรมข้อหนึ่งเอาไว้แล้วก็มรณภาพจากไปคนก็เลยไปตีความปริศนาธรรมอะไรนั้นต่างๆนะคะแล้วก็พบว่าอ้าวจริงๆแล้วหลวงจีนชี่ฉือเนี่ยนะคะไม่ใช่พระธรรมดาที่สติไม่ดีค่ะแต่ว่าเป็นพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยที่แบ่งภาคของพระองค์นะคะเหมือนอารมณ์คอนเซปต์คล้ายๆเวลาพระนารายณ์อวตารนั่นแหละก็คือตัวพระศรีอริยเมตไตรยังอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตแต่ว่าแบ่งภาคบางส่วนเนี่ยลงมาบนโลกมนุษย์นะคะเขาก็เชื่อกันว่าหลวงจีนชี่ฉือเนี่ยแบ่งภาคลงมาก็เลยหน้าตาแบบนี้ค่ะความเชื่อที่2เนี่ยเขาพูดถึงคัมภีร์หนึ่งนะคะชื่อว่ามีลอแอแซเกงค่ะคือในคัมภีร์นี้เขาพูดถึงเซียนคนหนึ่งนะคะเซียนก็คือผู้ที่สำเร็จแล้วอะไรต่างๆเนี่ยเซียนคนนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่าเฮ้ยฉันได้มีโอกาสเห็นการชุมนุมเทพนะชุมนุมเทวดาอะไรต่างๆและในการชุมนุมนี้ก็มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราเนี่ยนั่งอยู่ในที่ประธานใช่ไหมคือถ้าตามความเชื่อของฝั่งอุตรานิกายฝั่งมหายานเขาจะเชื่อว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเทพสูงสุดอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้เราจะไม่เจาะลึกอย่างไรก็ตามค่ะจุดสำคัญของเราก็คือที่เบื้องขวาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะคะมีพระอ้วนรูปหนึ่งเนี่ยนั่งอยู่ค่ะพระองค์นั้นก็คือพระศรีอริยเมตไตรนั่นเองดังนั้นก็เลยเอามาเล่าทุกคนฟังทุกคนก็เลยรู้ว่าอ๋อพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยเป็นพระที่รูปร่างแบบพระสังกัจจายน์แบบจีนนั่นเองนะคะซึ่งจากที่วิวเล่าทั้งหมดเนี่ยก็จะเห็นว่าชาวจีนเนี่ยนะคะจะเชื่อว่าพระสังกัจจายน์ก็คือพระศรีอริยเมตไตรนั่นเองและชาวจีนก็เลยนิยมบูชาท่านเพื่อให้เกิดทรัพย์สินเกิดความมงคลอะไรต่างๆค่ะแล้วก็นิยมนับถือท่านมากๆถึงขั้นที่นับถือว่าท่านเป็นจับไต้ตี้จื้อนะคะก็คือ1ใน10พระมหาอัครสาวกที่สำคัญของจีนอะไรประมาณนี้เลยนะคะอย่างไรก็ตามเราข้ามจากมหายานกลับมาที่เถรวาทของเราดีกว่าค่ะพูดถึงฝั่งเถรวาทของเราเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าท่านเนี่ยถือว่าเป็นพระเถระสำคัญองค์หนึ่งของฝั่งเถรวาทเลยทีเดียวนะคะและท่านไม่ใช่พระศรีอริยเมตไตรค่ะแต่ว่าเป็นพระรูปหนึ่งในพุทธศาสนานะคะแล้วก็เป็นพระองค์สำคัญเลยค่ะทีนี้เรามาฟังเรื่องราวของท่านดีกว่าเพราะว่าในความเชื่อของเถรวาทเนี่ยนะคะในตอนแรกท่านไม่ได้อ้วนท้วนสมบูรณ์แบบที่เราเห็นปัจจุบันนี้ค่ะแต่ว่าถือว่าเป็นพระที่รูปงามมากๆอันดับที่2ตามความเชื่อของพุทธศาสนานิกายเถรวาทเลยทีเดียวนะคะเรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะพระมหากัจจายนะเถระของเราเนี่ยในตอนแรกเริ่มที่ท่านเกิดขึ้นมาท่านเกิดขึ้นมาในตระกูลพราหมณ์ค่ะแล้วก็ไม่ใช่ตระกูลพราหมณ์ธรรมดานะคะแต่ว่าพระบิดาของท่านเนี่ยเป็นถึงปุโรหิตประจำเมืองเลยทีเดียวและเมืองที่ท่านอยู่ก็คือกรุงอุเชนีนั่นเองหลายคนที่ฟังเรื่องเวตาลมาน่าจะคุ้นเคยกับชื่อกรุงอุเชนีดีนะคะซึ่งเมื่อท่านคลอดออกมาแล้วเนี่ยนะคะปรากฏว่ารูปร่างของท่านเนี่ยงดงามมากผิวเนี่ยเหลืองเหมือนทองเลยทีเดียว ดังนั้นนะคะท่านก็เลยได้ชื่อว่ากัญจนะค่ะกัญจนะกาญจนะแปลว่าทองนะคะก็ตรงตามลักษณะของท่านนะคะทีนี้หลังจากที่ท่านเกิดมาแล้วเนี่ยนะคะก็เติบโตขึ้นมาตามปกติค่ะบอกเลยว่าท่านเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งมากๆๆๆๆๆเลยทีเดียวนะคะด้วยความที่เกิดมาในตระกูลพราหมณ์แน่นอนว่าท่านก็ต้องได้เรียนคัมภีร์ไตรเพทหรือว่าคัมภีร์พระเวทของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะก็เรียกได้ว่าเรียนจนแตกฉานอะไรต่างๆเลยค่ะท่านก็เลยได้รับฉายานะคะว่ากัจจะนะคะอย่างไรก็ตามคนเนี่ยไม่ค่อยนิยมเรียกท่านว่ากัญจนะหรือว่ากัจจะหรอกค่ะคนนิยมเรียกท่านว่ากัจจายนะซึ่งเป็นชื่อโคตรของท่านนะคะโคตรก็คือเหมือนแบบตระกูลว่าอย่างนั้นเถอะทีนี้หลังจากที่ท่านเติบโตขึ้นมาค่ะแน่นอนว่าตัวเองเริ่มโตพ่อแม่ก็ต้องแก่ชราในที่สุดนะคะพระบิดาของท่านก็เสียชีวิตไปค่ะดังนั้นนะคะท่านก็ขึ้นมารับตำแหน่งแทนพ่อค่ะเป็นปุโรหิตประจำเมืองนะคะซึ่งก็ได้ชื่อว่ากัจจายนะอำมาตย์นั่นเองทีนี้พอมารับราชการก็ต้องมีหน้าที่ใช่ไหมคะบังเอิญว่ากษัตริย์กรุงอุเชนีตอนนั้นเนี่ยนะคะได้ยินเรื่องราวของลัทธิหนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นมาได้ไม่นานค่ะแล้วก็รู้สึกเลื่อมใสมากนั่นก็คือการถือกำเนิดของพุทธศาสนาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยกำลังเผยแผ่ศาสนาไปตามเมืองต่างๆอยู่ค่ะทีนี้ท่านก็ได้ยินข่าวมาว่าเอ๊ะเมืองนั้นเมืองนี้เนี่ยมีการอาราธนาทูลเชิญให้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมาที่เมืองของตัวเองเพื่อมาแสดงธรรมอะไรต่างๆใช่ไหมคะกษัตริย์ของกรุงอุเชนีเนี่ยก็อยากเหมือนกันรู้สึกว่าอยากฟังธรรมของพระพุทธเจ้าไหนมีใครไปอาราธนาเชิญพระพุทธเจ้ามาแสดงธรรมที่เมืองเราได้บ้างอะไหนมองไปซิปุโรหิตของเราเนี่ยเป็นคนที่เฉลียวฉลาดดังนั้นนะคะกษัตริย์ของเมืองเนี่ยก็เลยมีคำสั่งให้กัจจายนะอำมาตย์เนี่ยนะคะพร้อมกับบริวารอีกทั้งหมด7คนค่ะเดินทางไปหาพระพุทธเจ้าเพื่อที่จะอาราธนาท่านเนี่ยนะคะมาแสดงธรรมที่กรุงอุเชนีค่ะอย่างไรก็ตามหลังจากที่ท่านเดินทางไปถึงเนี่ยนะคะแน่นอนว่าท่านก็จะต้องได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าค่ะปรากฏว่าฟังธรรมปุ๊บนะคะด้วยความที่ท่านเป็นคนเฉลียวฉลาดอยู่แล้วค่ะท่านก็บรรลุธรรมตรงนั้นเลยนะคะก็เลยตัดสินใจขอพระพุทธเจ้าบวชค่ะพร้อมกับบริวารทั้ง7คนซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะก็ทรงอนุญาตค่ะก็เลยบวชให้ทุกคนเลยนะคะกลายเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาค่ะก็คือเป็นพระที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบวชให้ด้วยมือของตัวเองนะคะและหลังจากที่ท่านได้บวชแล้วเนี่ยท่านก็ยังไม่ลืมภารกิจของตัวเองค่ะคือจำได้ว่าตัวเองเนี่ยมาที่นี่เพราะว่าต้องการจะอาราธนาพระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมที่กรุงอุเชนีใช่ไหมคะท่านก็เลยทูลเชิญพระพุทธเจ้าค่ะอย่างไรก็ตามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไรตัวเราเองไม่ต้องไปหรอกแค่ท่านเนี่ยก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้คนเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาดังนั้นนะคะพระมหากัจจายนะที่ตอนนี้บวชเป็นพระแล้วก็เลยเดินทางนะคะกลับไปที่กรุงอุเชนีค่ะแล้วก็ไปแสดงธรรมที่นั่นจนทำให้คนในกรุงอุเชนีเนี่ยพากันเลื่อมใสนะคะแล้วก็ออกบวชกันมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะก็เรียกได้ว่าเผยแผ่ศาสนาได้อย่างดีเยี่ยมนะคะนี่ก็คือเรื่องราวของท่านค่ะแต่อยากรู้ไหมคะว่าจากเดิมเนี่ยที่ท่านได้รับฉายาว่าการจนะผู้มีรูปดั่งทองอะไรอย่างเงี้ยกลายมาเป็นพระที่มีรูปร่างอ้วนได้ยังไงก็ต้องบอกว่าจะต้องเล่าถึงเรื่องราวของผู้ชายคนนึงค่ะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายโสระยะค่ะเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะคะเกิดขึ้นในวันหนึ่งค่ะที่ พระมหากัจจายนะเนี่ยนะคะกำลังจะเข้าไปบิณฑบาตในเมืองค่ะแน่นอนว่าก่อนที่จะเข้าไปบิณฑบาตในเมืองเนี่ยก็จะต้องมีการจัดจีวรนุ่งห่มอะไรให้เรียบร้อยใช่ไหมคะเพื่อที่จะเดินทางเข้าเมืองไปอย่างเรียบร้อยค่ะปรากฏว่าจังหวะที่ท่านกำลังจัดจีวรอะไรของท่านอยู่เนี่ยนะคะมีลูกเศรษฐีคนนึงค่ะนั่งแคร่ผ่านมาลูกเศรษฐีคนนั้นคือนายโสริยะนะคะแล้วก็มองเห็นท่านเนี่ยกำลังจัดจีวรของท่านอยู่ปรากฏว่านายโสริยะเนี่ยเป็นคนที่มีจิตอกุศลค่ะคือคิดอะไรไม่ดีอะว่าอย่างนั้นเถอะเห็นท่านนุ่งจีวรอยู่ก็เผลอคิดไปประมาณว่าโอ้โหพระรูปนี้ผิวสวยจังเลยผิวสวยเหมือนทองเลยเห็นแล้วอยากได้เป็นเมียเลยทีเดียวนะหรือว่าถ้าไม่ได้เป็นเมียนะก็อยากให้เมียเราเนี่ยที่อยู่ที่บ้านที่มีลูก2คนเนี่ยผิวสวยเหมือนท่านจังเลย คิดไปคิดมานะคะปรากฏว่าตามความเชื่อนะคะด้วยความที่ท่านเป็นพระอรหันต์เนอะและนายโสริยะเนี่ยคิดอะไรอกุศลมากๆทำให้อยู่ดีๆนะคะจากที่คิดว่าอยากได้ท่านมาเป็นภรรยาเนี่ยนายโสริยะก็เลยกลายเป็นผู้หญิงซะอย่างนั้นเลยนะคะตรงนั้นเลยซึ่งพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะนายโสริยะก็รู้สึกว่าอายมากค่ะดังนั้นก็เลยหนีหายไปเลยนะคะไปอยู่ที่เมืองอื่นค่ะปรากฏว่าพอไปอยู่ที่เมืองอื่นเนี่ยนะคะก็ไปเจอลูกชายเศรษฐีคนนึงก็มีการคุยกันถูกคอดังนั้นก็เลยได้แต่งงานกับลูกชายเศรษฐีคนนั้นนะคะแล้วก็อาศัยอยู่จนกระทั่งมีลูกทั้งหมด2คนค่ะวันหนึ่งนะคะในขณะที่นางโสริยะตอนนี้เป็นนางแล้วนะอยู่ที่เมืองเมืองนั้นปรากฏว่าเพื่อนเก่าของตัวเองนะคะเดินทางไปที่เมืองนั้นค่ะนางโสริยะเห็นก็จำเพื่อนได้ก็เลยแบบออกไปทักทายนะคะแล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟังค่ะว่าฮัลโหลข้าเองโสริยะตอนนี้ข้าเปลี่ยนเป็นผู้หญิงแล้วนะดังนั้นนะคะเพื่อนได้ยินก็เลยสงสารค่ะก็เลยบอกว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้ทิ้งไว้ไม่ได้ถ้าสมมติว่าอยากหายจากไอ้ที่เป็นอยู่ตอนนี้ต้องไปขอขมาท่านนะพระมหากัจจายนะเถระเนี่ยดังนั้นนะคะเพื่อนก็เลยพานางโสริยะเนี่ยไปหาพระมหากัจจายนะเถระค่ะแล้วก็ไปขอขมาอะไรต่างๆเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะซึ่งพระมหากัจจายนะเถระก็แน่นอนว่าท่านบรรลุเป็นอรหันต์แล้วนะท่านก็ยกโทษให้ค่ะดังนั้นนายโสริยะก็เลยกลายร่างกลับเป็นผู้ชายเหมือนเดิมนะคะทีเนี้ยถามว่าสามีกับลูกๆที่อยู่ที่เมืองนั้นน่ะพอได้ทราบเรื่องตกใจไหมก็ตกใจนะคะแต่ก็บอกว่าแต่จริงๆก็ไม่เป็นไรเราก็มาอยู่ด้วยกันก็ได้แต่นายโสริยะเนี่ยบอกว่าไม่เอาแล้วฉันอายฉันรู้สึกปลงตกกับชีวิตมากดังนั้นก็เลยขอบวชในพุทธศาสนานะคะโดยที่มีพระมหากัจจายนะเนี่ยเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ค่ะแล้วท่านก็ปฏิบัติอะไรต่างๆจนกระทั่งได้บรรลุเป็นอรหันต์ในเวลาต่อมานะคะอย่างไรก็ตามค่ะเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นกับพระมหากัจจายนะบ่อยมากเพราะว่าเขาเชื่อกันว่าพระมหากัจจายนะเนี่ยนะคะเป็นพระที่รูปงามมากๆเรียกได้ว่ารูปงามเป็นรองแค่องค์เดียวเท่านั้นก็คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองแล้วก็จริงๆลักษณะหน้าตาท่าทางของท่านนี่ก็คล้ายสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากๆนะคะดังนั้นนอกจากจะมีคนคิดอกุศลกับท่านแล้วเนี่ยท่านก็ได้รับคำชมบ่อยมากประมาณว่าโหนี่รูปงามนะเนี่ยรูปเหมือนรูปร่างหน้าตาเหมือนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยก็มีคนชมท่านอย่างนี้มากมายทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจค่ะคือ1ท่านไม่อยากให้ใครเนี่ยมาเทียบเคียงท่านกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและ2ท่านไม่อยากให้ใครเนี่ยมาคิดอกุศลกับท่านแล้วก็จะต้องมาเกิดกรรมอะไรเหมือนนายโสริยะนะคะดังนั้นในที่สุดค่ะท่านก็เลยตัดสินใจอธิษฐานนะคะประมาณว่าขอให้ร่างกายที่งดงามของตัวเองเนี่ยกลายเป็นอวบอ้วนกลายเป็นเตี้ยน่าเกลียดอะไรต่างๆเพื่อที่ว่าคนจะได้ไม่มาสนใจรูปร่างหน้าตาของท่านอีกค่ะและนี่ก็คือที่มาที่ทำให้รูปร่างของท่านเนี่ยกลายเป็นพระที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ในที่สุดนะคะ เรื่องราวเนี่ยอาจจะฟังดูแฟนซีนิดนึงแต่บอกเลยนะคะว่าจริงๆพระมหากัจจายนะเถระเนี่ยถือว่าเป็นพระสงฆ์องค์สำคัญมากๆในพุทธศาสนานิกายเถรวาทของเรานะเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นทั้งเอหิภิกขุอุปสัมปทาที่วิวเล่าเมื่อกี้คือเป็นพระที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบวชให้เองเป็นทั้งพระอสีติมหาสาวกอสีติเนี่ยแปลว่า80มหาแปลว่ายิ่งใหญ่สาวกแปลว่าผู้ฟังดังนั้นอสีติมหาสาวกก็คือเป็นหนึ่งใน80พระสาวกที่ยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้านะคะและที่สำคัญค่ะท่านเป็นเอตทัคคะด้านหนึ่งด้วยนะคะหลายคนอาจจะไม่รู้จักศัพท์คำว่าเอตทัคคะนะคะเอตทัคคะนี่คือผู้เป็นเลิศในด้านต่างๆค่ะเช่นพระสารีบุตรเนี่ยก็จะเป็นผู้เป็นเลิศด้านปัญญาก็คือเป็นผู้ที่มีปัญญาเป็นแบบที่หนึ่งเลยในบรรดาพระสาวกทุกองค์หรือว่าพระมหากัสสปะนี่ก็จะเป็นเอตทัคคะด้านการธุดงค์ก็คือเป็นเลิศด้านการธุดงค์ที่สุดในบรรดาพระสาวกทุกองค์เลยนะคะทีนี้ถามว่าท่านเป็นเอตทัคคะด้านไหนคือท่านเนี่ยเป็นเอตทัคคะด้านหนึ่งที่วิวชอบมากๆแล้วค่อนข้างเกี่ยวข้องกับสิ่งที่วิวทำอยู่ทุกวันค่ะคือท่านเป็นเอตทัคคะด้านการแสดงธรรมโดยย่อให้พิสดารนะคะเดี๋ยวหยุดก่อนทุกคนก่อนที่ทุกคนจะได้ยินคำพิสดารแล้วรู้สึกถึงคำว่าแปลกอะไรต่างๆนะคะพิสดารแปลว่าละเอียดนะคะทุกคนกลับมาที่เรื่องพระมหากัจจายนะเถระของเราค่ะคือท่านเนี่ยสามารถอธิบายธรรมะที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยแสดงโดยย่อคือประมาณว่าอ่ะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศโดยย่อปุ๊บท่านสามารถเอาสิ่งเนี้ยมาขยายความให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็อธิบายโดยละเอียดเลยประมาณว่าอ๋อที่ท่านพูดแค่นี้เนี่ยจริงๆแล้วท่านหมายความว่าแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะซึ่งเราจะเห็นในประวัติของท่านเนี่ยนะคะเกิดเหตุการณ์มากมายเลยที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยแสดงธรรมแค่สั้นๆค่ะแล้วคนที่มาฟังธรรมเนี่ยบางคนก็มีปัญญามากก็เก็ตทันทีแต่บางคนก็ไม่ได้มีปัญญาขนาดนั้นก็จะไม่เก็ตทันทีอย่างที่เรารู้จักเรื่องบัวสีเหล่าใช่ไหมคะบางคนก็จะแบบเอ๊ะเมื่อกี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยแสดงธรรมย่อไปนิดนึงไม่ทันเข้าใจเลยก็จะไปถามท่านค่ะท่านก็จะอธิบายให้ฟังว่าอ๋อไอ้ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดแค่นี้ตัวอย่างคืออย่างนี้เรื่องราวเป็นแบบนี้จุดๆๆอธิบายละเอียดนะคะดังนั้นนะคะท่านก็เลยได้รับการยกย่องให้เป็นเอตทัคคะด้านการแสดงธรรมโดยย่อให้พิสดารค่ะซึ่งเอาจริงๆนะคะในความคิดของวิวอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเนาะรู้สึกว่าการที่คนเราจะอธิบายอะไรสักอย่างให้คนอื่นเข้าใจได้เนี่ยแปลว่าตัวเราเนี่ยต้องเข้าใจมันดีมากๆแล้วดีสุดๆเพื่อที่เราจะได้ถ่ายทอดมันเนี่ยให้คนอื่นได้ก็แปลว่าท่านเนี่ยเข้าใจธรรมะอะไรต่างๆของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้ดีเยี่ยมสุดๆเลยค่ะซึ่งอันเนี้ยจริงๆเราสามารถปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้นะอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องธรรมะหรือเรื่องอะไรนะไม่ว่าเราจะเรียนหนังสือหรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าสมมติว่าเราสามารถอธิบายสิ่งนั้นอย่างละเอียดให้คนอื่นเข้าใจได้เนี่ยก็เป็นการเช็คตัวเองแบบนึงว่าแบบเฮ้ยเราเข้าใจสิ่งนี้จริงๆนะคะซึ่งหลักการเนี่ยค่อนข้างจะเป็นหลักการที่วิวใช้มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วค่ะดังนั้นพอวิวอ่านเรื่องของท่านเนี่ยวิวก็เลยรู้สึกว่าแบบจริงๆแล้วเรื่องราวของธรรมะนี่ก็อยู่รอบตัวเรานะอาจจะไม่ได้อยู่แค่ในด้านศาสนาแต่มันอยู่ในด้านต่างๆเต็มไปหมดเลยค่ะซึ่งอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้จริงๆวิวมาเล่าเรื่องท่านทำไมเรื่องของเรื่องก็คือมีหน่วยงานนึงค่ะเขาฝากเรื่องราวมาประชาสัมพันธ์นะคะหน่วยงานนั้นก็คือ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือที่หลายๆคนรู้จักกันดีในนาม สสส.นั่นเองค่ะ
คือสสสเนี่ยนะคะเขาร่วมมือกับยุวพุทธิกสมาคมค่ะแล้วก็จัดกิจกรรมการบรรยายหนึ่งขึ้นมาค่ะซึ่งหัวข้อที่เขาจัดบรรยายเนี่ยก็คือเอตทัคคะและพระอริยสาวกในพุทธศาสนาค่ะ คือตอนนี้สสสนะคะเขามีนโยบายค่ะที่จะสร้างเสริมสังคมไทยเนี่ยให้เข้มแข็ง และเขาก็เชื่อว่าถ้าเราจะสร้างเสริมสังคมไทยให้เข้มแข็งเนี่ยไม่ใช่แค่สุขภาพกายที่สำคัญ แต่เวลาเราจะสร้างคนเนี่ยเราต้องเริ่มสร้างที่ใจค่ะ ซึ่งส่วนหนึ่งที่สนับสนุนนโยบายของเขานะคะ ก็ตรงกับวันนี้เลยหลาย ๆ คนที่ดูวิดีโอตั้งแต่วันแรกที่ปล่อยก็จะรู้ว่าวันนี้เป็นวันพระใหญ่ใช่ไหมคะถามว่าการบรรยายต่างๆเนี่ยเขาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าเขาจะบรรยายเรื่องราวเกี่ยวกับพระอรหันต์พระเถรี อุบาสกและอุบาสิกาที่เป็นเลิศในด้านต่างๆ หรือว่าเป็นเอตทัคคะในด้านต่างๆ ค่ะ ในโอกาสที่เขาฝากมาประชาสัมพันธ์เรื่องนี้วิวก็เลยขออนุญาตหยิบเรื่องของพระมหากัจจายนะที่เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของวิวมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ส่วนใครอยากฟังเรื่องราวของเอตทัคคะองค์อื่นๆเนี่ยนะคะวิวก็แนะนำให้เข้าไปศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการนี้เลยค่ะ ซึ่งวิวลงลิงก์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ จะเป็นด้านล่างหรือทาง QR code ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ กิจกรรมนี้ฟังฟรีนะคะ ทุกคนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ อย่าลืมเข้าไปลงทะเบียนกันนะคะ กิจกรรมดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะทุกคน แต่สำหรับตอนนี้เนี่ยถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนานแล้วเนาะที่วิวไม่ได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธศาสนามาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งอย่างที่วิวบอกแหละว่าตอนที่วิวอ่านเรื่องพระมหากัจจายนะเถระเนี่ยนะวิวก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรื่องราวธรรมะเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราหมดเลย เราไม่จำเป็นต้องใช้เรื่องราวพวกนี้เฉพาะกับในเรื่องธรรมะหรือในเรื่องอะไรเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันอะไรต่างๆ ได้ค่ะ ดังนั้นใครที่เคยไปอ่านเรื่องราวอะไรมา หรือว่ามีอะไรกระทบใจ แล้วอยากคุยกับวิวก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะ หรือว่าใครอยาก request เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ